สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเพชรเด่น 99 เหมือนเดิมนะครับ ก็อัดมาสองเทป ก็ยังไม่ผ่านครับ ไม่รู้เป็นโปรแกรมบันทึกหน้าจอเป็นอะไรนะครับ ก็ตั้งแต่เปิดโลนมาก็เสียไป1เทป แล้วก็มาเทปที่2ก็เสียอีกนี่เทปที่3ครับ ก็คือเทปแรกก็คือที่ผมทำก็คือเปิดกล่องเอาไอ้เจ้าโลนเนี่ยนะครับเนี่ยโลนตัวสุดท้ายของพลวิศวกรนะครับ ก็คือโลนเนี่ยมันจะทำงานที่แบบอ๋อลืมบอกครับว่าโลนมันสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ ก็จะสีตัวมันจะเป็นสีอะไรก็ได้ครับ มันเท่ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่ครับเราจะสีอะไรก็ได้ครับ ชอบแดงเขียวเนี่ยครับเราเปลี่ยนสีได้แล้วครับแล้วโลนเนี่ยจะใช้40ชิ้นนะครับ40ชิ้นก็คือหมายถึงว่า คุณเก็บ อาวุธปืนในเกมได้40ชิ้นเมื่อไหร่คุณก็จะปล่อยได้1ลูกครับแต่ถ้าคุณเก็บได้40 40หลายๆชิ้น คุณสามารถปล่อยได้เป็น10 10ลูกนะครับ แต่คุณต้องไม่ตายนะครับถ้าคุณตายก็โมฆะครับก็เริ่มหนึ่งใหม่อีกนะครับ ก็คือ ถ้าจะเปิดเอาโลนนะครับพลกล่องพลวิศวกรจะต้องเปิดเสาร์อาทิตย์นะครับแต่ถ้าจะเอาอาวุธปืนให้เปิดจันทร์ถึงศุกร์นะครับจำไว้ให้ดีนะครับเสาร์อาทิตย์คือป้อมปืน จันทร์ถึงศุกร์คืออาวุธปืนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าโลนมันทำงานยังไงนะครับนี่ก็เทปที่3นะครับพูดกันจนปวดฟันเลยครับ มันก็ไม่บันทึกหน้าจอแล้วสักทีครับ น่าจะเป็นที่ผมลงเกมมากเกินไปครั้งแรกครับ ก็ ผมลง Modern Combat 5 แล้วก็ 4 แล้วก็ 3 เข้ามาในตัวเครื่องก็เล่นได้ปกติ แต่ทำให้พื้นที่ความจำในตัวเครื่องมันเหลือน้อยลง 16 กิก แต่ก็ย้ายลงไปการ์ดนะครับแต่ว่ามันกินแรมนะครับ มันเลยทำให้ ตัวบันทึกทำงานบกพร่องนะครับผิดพลาด และตัวนี้ผมตั้งไว้ที่ความละเอียดที่ 1120 ถึง 720 ครับมันเป็นความละเอียดที่ สูงเหมือนกันมันก็เลยทำให้ตัวบันทึกกินเนื้อที่นะครับ รอโหลดด่านแป๊บนึง มาเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย เนี่ยแต่ผมยังไม่ปล่อยนะครับผมครบแล้วนะครับ40ชิ้น วิ่งให้เขาฆ่าก่อนครับ จะได้ปล่อยโลนนะครับ ตัวที่ว่าหัวเว่ยที่ว่าทำไมโปรแกรมมันไม่ลงเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นที่ เพราะว่าการบันทึกภาพละเอียดสูงเนี่ย ครบ80แล้วปล่อยเลยครับ ปล่อยไป ใครยิงกูวะนั่น โอ้โหเวนอยู่ข้างหลัง จัดไปอย่าให้เสีย มันอยู่ข้างหลังกูเหรอ อ้าวตายซะแล้วใครฆ่า เราปล่อยโลนเลย ปล่อยโลนไป กูโลนครับเนี่ย โลนมันจะไปได้นะครับเห็นไหมมันเจอศัตรูแล้วมันไปแล้ว เก็บนะเก็บไปหนึ่ง โลนยังไม่ทันทำงานนะครับ โอ้โหปืนโหดกันนะครับวันนี้ปืนโหด จบด่านซะง่ายๆนะครับ จบได้ไง ดูสิอ๋อฝั่งนู้นได้51ต้องต่ออีกนิดนึงนะครับ ก็การใช้โลนอ่ะมันสามารถฆ่าศัตรูได้นะครับแบบ ที่เราไม่ต้องทำอะไร มันเป็นอาวุธที่สร้างความรำคาญให้เหมือนกันนะครับถ้าตัวคนที่ปล่อยโลนไม่ตายนะครับมันพร้อมจะตามไปสังหารให้ได้นะครับ เล่นโหมด VIP คือตัวเราจะโชว์อยู่ตลอดแต่ถ้าเล่นในโหมดแบบทีมหรือชิงธงเนี่ย เราสามารถซ่อนตัวและปล่อยโลนออกไปได้นะครับ แต่สำหรับคนที่เล่นเก่งก็ไม่ต้องกลัวลุยแม่งอย่างเดียวเลยอย่างผมเล่นไม่ค่อยเก่งครับ ตายซะมาก ก็ปล่อยได้อย่างมากแค่2ลูกครับถ้าคนเล่นเก่งอาจจะปล่อยได้ถึง5ถึง6ลูกนะครับ พอวิ่งหาชิ้นส่วนได้มาก ผมยังไม่ปล่อยครับ ไปหาชิ้นส่วนก่อนไปเขายิงให้ตายแล้วก่อนครับเดี๋ยวเกิดใหม่ได้อีก50ชิ้น โดนปืนประทับบ่าครับ มองไม่เห็นครับไม่มียิงให้ตายครับเอาแล้วครับ เรามีโลนแล้วครับปล่อย ไป นี่ครับ2ลูกแล้วนะครับ นี่โลนเราจัดการไปแล้วครับ ปึ้งเหมือนกันครับเก็บแล้วครับ ปล่อยไป ปล่อยไป เก็บไปก่อน เอาระเบิดฆ่าตัวตาย ไอ้ควาย เคลี้ยงไปกระเด็นใส่ตัวเอง แม่งแมนมากครับไป ปล่อยโลนไปจัดการแม่งเลยมันอยู่ไหน ฟ้าวฟ้าว โอ้โหเฮียนี่ไปเช่าปืนมา ปล่อยโลนตัว ไป เก็บสังหารครับ สังหารไปอีกหนึ่งครับเห็นไหมครับจะครับ โลน ครับ โลนนี่เนี่ยไปสังหารอย่างเงี้ยไหมครับ มันเป็นอาวุธที่ผมว่าน่ากลัวครับสำหรับบางคนครับ เคลื่องระเบิดแม่ง แทงได้ไหม โอ้ระเบิดสังหารได้ครับ ถือว่าคุ้มครับในการใช้โลนครั้งนี้ ปล่อยไป ปล่อยไป นะครับเห็นไหมครับสองลูกครับ ในที่3เลยครับ การใช้โลนนะครับประมาณนี้ครับ ก็ เดี๋ยวในคลิปหน้าผมก็จะมา บอกเจ้าปืนกระโปกอีกทีครับ มันเป็นปืนที่ กวนใจที่สุดในเกมนี้ครับของวุฒิพลวิศวกร สร้างความรำคาญให้กับผู้เล่นนะครับผมว่าสร้างความรำคาญ แม้แต่ชุดพารากอนนะครับเจอไอ้เจ้าปืน กระโปกนี้เข้าไปรับรองได้ครับเงิบ ถ้ามันตั้งกันสองตัวคู่ครับ นี่ครับ บางคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักปืนว่าผมหยาบคายแต่ปืนมันคล้ายจริงๆนะครับนี่ครับหรือเรียกปืนประหลัดขิก คล้ายๆกันครับก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ